วันนี้เราจะมารีวิวรถ Hot Wheels ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ Mega นะครับ Mega เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวต่อที่คล้ายๆกับ Lego นั่นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยต้องเอามา versus กันนะครับ ระหว่าง Hot Wheels จาก Mega กับ Lego ชุด Speed Champions จะเป็นคันไหนมาดูกันเลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ คันแรกที่ผมเอามานะครับ ก็จะเป็นรถจาก Mega ก็คือ Bone Shaker นะครับ รถคลาสสิกของ Hot Wheels ที่เราคุ้นเคยกันดี อันนี้จะมีทั้งหมด 111 ชิ้นนะครับ ก็มาในถุง 2 ถุง แล้วก็มีคู่มือหนึ่งฉบับ อ้าว ทั้งหมดนี้มันคล้ายกับ Lego มากเลยนะ มันใกล้เคียงกันมากเลยนะ อ่ะโอเค แต่รถเป็นคนละคันกันนะครับคันนี้เราก็แกะกันมาดูครับ อันนี้เป็น Mega นะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราบอกว่าราคามันถูกกว่าไหม มันถูกกว่านิดเดียวนะครับ ถูกกว่า Lego นิดเดียว แต่ว่าจะมีจำนวนชิ้นน้อยกว่า ข้อดีก็คือมันมีรถที่ Lego ไม่มีอย่าง Bone Shaker ที่เป็นรถ Hot Wheels เนี่ย Lego ไม่มีทางออกแน่ๆนะฮะ เพราะว่า Mega เนี่ยเป็นบริษัทเดียวกันกับ Hot Wheels เนาะคือบริษัท Mattel นะครับ ส่วน Lego เนี่ยเป็นคนละบริษัท แล้วคราวนี้มาดู figure ก่อน figure เป็นแบบนี้ครับ ไม่ได้อะผมว่าไม่ได้ minifigure ของ Lego นี่มันคลาสสิกมากนะครับ มันก็สวยมาก ส่วนคันที่จะมาสู้กันผมเลือกคันนี้มานะครับ Speed Champions ที่เป็น Nissan GTR ของ Brian นะฮะ เอาเรามาแข่งต่อกันเนาะดูว่าอันไหนจะต่อได้เสร็จก่อนกันนะครับ เนี่ยผมก็พยายามจะตั้งกล้องแล้วก็ต่อด้วย speed พอๆกัน ซ้ายมือก็คือ Bone Shaker ของ Mega นะครับ แล้วก็ขวามือคือ Nissan GTR จาก Lego นะครับ ซึ่ง Bone Shaker เนี่ยแค่ 111 ชิ้น แต่ว่า Lego เนี่ย 319 ชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะพอบอกได้ว่าใครจะเสร็จก่อนเนาะ ก็จะต้องเป็น Bone Shaker แน่ๆนะครับ อันนี้สำหรับ Nissan GTR เนี่ยผมเพิ่งได้ฐานเองนะ แต่ Bone Shaker เนี่ยจะได้ครบทั้งคันแล้วนะครับ ในเวลาพอๆกัน นี่ครับ ต่อจะเสร็จแล้วอ่ะ นิดเดียวเองอ่ะ นี่ Bone Shaker เป็นคันก่อนนะครับ ส่วน Nissan GTR ก็ยังต่อต่อไปครับ ต่อนานกว่าเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อดีข้อแรกของ Mega ก็คือมันต่อง่ายนะครับ เหมาะกับเด็ก แล้วก็ข้อดีต่อไปคือล้อเป็นล้อยางด้วยนะ จับดูเนี่ยนิ่มๆ smooth smooth เลย แล้วข้อดีข้อที่ 3 ก็คือมันมีรถที่ Lego ไม่มีก็คือรถ Hot Wheels นั่นเองสำหรับใครที่ชอบสาย Hot Wheels เนี่ยน่าลองน่าลุ้นนะครับ แต่ว่า Lego อ่ะถ้ารวมๆนะ Lego ดีกว่าจริงๆ รายละเอียดดีกว่านะครับสำหรับตัวรถ นอกจากนั้นกลไกของรถก็ยังดีกว่านะครับสำหรับ Lego เนี่ยเปิดประตูได้นะเอา minifigure เข้าออกได้ แต่ว่า Mega นี่แบบต้องเปิดหลังคานะครับถึงจะเอา figure เข้าไปได้ รายละเอียดภายในรถภายนอกรถเนี่ยดี แต่ว่าข้อด้อยของ Lego คือชิ้นมันไม่สกรีนมา เพราะฉะนั้นเราต้องติดสติกเกอร์ แล้วอย่างคันนี้มีคนทักว่าผมติดสติกเกอร์ผิด ซึ่งก็ผิดจริงๆนะยังไม่ได้แก้เลยนะครับล้อยางทั้งคู่นะครับ2คันนี้นะถ้าชอบคันไหนก็ต้องจัดคันนั้นนะครับยังมีอีกคันหนึ่งผมซื้อมาหลายคันอยู่ อันนี้เป็น Chevrolet Camaro ซีรีส์แรกของ Mega เนี่ยเขาจะออกมาแต่รถที่ Mattel หรือ Hot Wheels ออกแบบเองนะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาเริ่มออกรถจริงมา อย่างชุดนี้มีรถจริงหลายคันเลยนะ Chevrolet Camaro นะครับ แล้วก็ Chevrolet Silverado และ Chevrolet Grand Sport นะ แล้วก็มี Monster Truck อีก 2 คันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีให้เลือกมากมายเลยเรามาแกะดูอันนี้จะจำนวนชิ้นน้อยกว่านะครับ แค่ 89 ชิ้นเท่านั้นเอง แต่ว่าพิเศษราคาเท่ากัน <laughs> จำนวนชิ้นน้อยเขาก็ไม่ได้ลดราคาให้ในกล่องก็มี 2 ซองของตัวต่อนะครับ แล้วก็คู่มือ 1 เล่มนะ minifig ดูแปลกๆหน่อยคันที่มาสู้กันก็คือ Dodge Charger ของพี่ดอมนะครับ 89 ชิ้นกับ 345 ชิ้นนะครับ โอ้โห อันนี้ยิ่งจำนวนชิ้นเยอะ เอามาต่อกันดูว่าเป็นยังไงเนี่ยครับ เริ่มแล้วครับ โอ้โห ดูแบบความเร็วนี่ต่างกันมากเลยนะครับ Lego นี่มีชิ้นส่วนเล็กๆ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ส่วนของ Mega นี่ก็ต่อง่ายกว่านะครับสำหรับคนที่แบบไม่อยากต่อนานน่ะโอ Mega นี่ชนะเลิศนะครับ แต่ Lego คันใหญ่กว่านิดนึงนะนี่ครับ ผมต่อไปแล้ว Camaro แต่ว่า Dodge ได้แค่นี้เอง ได้แค่ฐานนะครับกับองค์ประกอบภายใน ยังไม่เสร็จแต่นี่ Camaro เหลือแค่ล้อนะครับ เสียบล้อไปล้อยาง4ล้อนะครับ ก็เสร็จแล้วเนี่ยโอ้ยถ้าบอกว่าเอาความเร็วเข้าสู้เนี่ย อันนี้ชนะเลิศนะในความเร็วแต่ว่าในความละเอียดเนี่ย Lego ละเอียดกว่าแน่นอนนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ สวยดีนะ ใช้ได้เลย แต่ก็เหมือนเดิมครับ รายละเอียดสู้ Lego ไม่ได้ Lego นี่รายละเอียดดีแบบโอ้โหละเอียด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 เนี่ยแบบยอดมากเนี่ยล้อยังละเอียดเลยนะครับ ไฟท้ายแล้วก็ป้ายทะเบียน Dodge นี่ต่อง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์ไม่เยอะนะ ก็จะแปะอยู่แผ่น2แผ่นนะครับ ก็เสร็จเร็วเลยแล้วก็อีกเช่นเดียวกันเนาะถ้าเราอยากจะเปิดรถแล้วก็ใส่ figure เข้าไปนะครับ Camaro ต้องเปิดหลังคานะ แต่ว่า Dodge นี่เปิดประตูได้ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะประตูตัว figure ก็ออกไม่ได้อยู่ดี ก็ต้องออกทางหลังคาอีกเช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีประตูแต่ว่า minifigure มันไม่เหมือนคนจริงๆ มันไม่สามารถแบบว่ามุดออกมาได้นะครับอ่ะก็เปิดหลังคาเหมือนกันฮะ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่า figure ของ Lego มันคลาสสิกแล้วมันก็สวยกว่า ของ Mega เนี่ย ถ้าพูดจริงๆ มันเหมือน Lego Friends สำหรับบทสรุปนะครับว่าควรจะซื้อคันไหน ผมเชียร์ Lego รายละเอียดดีสำหรับคนที่อดทนต่อนะ มันแบบคุ้มค่ามาก แต่ Mega เนี่ยสำหรับคนอยากได้รถตัวต่อที่ต่อเร็วๆ สนุกสนุกหรือสำหรับเด็กๆต่อเนี่ย Mega ดีนะครับ ต่อง่ายต่อเร็วนะครับ สบายใจ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Zunggag นะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Zunggag เช่นเดียวกัน อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ